ทางสำนักงานที่ดินจังหวัดเลยทำบุญตักบาตรเลี้ยงอาหารผู้ที่มารับบริการเนื่องในวันครบรอบ 124 ปีกรมที่ดินค่ะ ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดเลย นายประยูร อรัญรุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ร่วมทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน เนื่องในวันครบรอบ 124 ปีกรมที่ดินค่ะ พร้อมรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนา หัวข้อ หลักธรรมคำสอนในการประพฤติปฏิบัติเพื่อป้องกันการทุจริต ประพฤติมิชอบ โดยพระราชวชิรสุธี เจ้าคณะจังหวัดเลย นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะ เลี้ยงข้าวเที่ยงนี่แหละค่ะ ก็มีก๋วยเตี๋ยว มีผลไม้ ให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรม และกับผู้ที่มารอรับบริการที่สำนักงานที่ดินจังหวัดเลย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม 5 ส Big Cleaning Day นะคะ โดยการซอยกันพัฒนา ปรับปรุงสถานที่ปฏิบัติงาน และก็บริเวณโดยรอบนอกอาคารสำนักงานค่ะ ให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี สบายหูสบายตา สะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะ ผู้ใดมาใช้บริการก็สิได้ โอ้ย นั่งเซาฮ่มเมื่อยๆนะคะ สถานที่สะอาดร่มรื่นก็ดีทั้งผู้มาใช้บริการ และก็คนที่เฮ็ดงานในหน่วยงานนั่นเองค่ะ